จีนรัสเซียเดินหน้าที่จะลดการใช้เงินดอลลาร์เกือบสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้มาถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะท่านผู้ชม โดยสื่ออาทิตย์ได้รายงานนะคะ ว่าการลดค่าเงินดอลลาร์ในการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเงินรูเบิลแล้วก็เงินหยวนนะคะ ใช้ร่วมกันในเวลานี้คิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าระหว่างประเทศมอสโกกับปักกิ่งแล้วล่ะค่ะก็เกือบๆจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ค่ะ ก็ส่วนแบ่งการชำระเงินรูเบิลและก็หยวนในการค้าของจีนรัสเซียพุ่งขึ้นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ทางด้านของรัสเซียเองก็เดินหน้ารวมทั้งจีนด้วยเดินหน้านะคะ แล้วก็กลุ่มสมาชิกขั้วโลกใหม่เนี่ยก็เดินหน้าที่จะเทดอลลาร์แล้วด้วยนะคะ ในเวลานี้ค่ะก็จะหันมาใช้สกุลเงินท้องถิ่นระหว่างกันนะคะ โดยเน้นไปที่หยวนของจีนแล้วก็รูเบิลของรัสเซีย อาจจะมีทางด้านของรูปีของอินเดียบ้างนะคะ หัวใจหลักของระเบียบโลกใหม่นั่นก็คือการเทดอลลาร์ด้วยนะคะ และตอนนี้เนี่ยรัสเซียกับจีนเองก็ทำใกล้ๆจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะจีนกับรัสเซียสีกับปูตินก็เพิ่งประชุมเส้นทางสายไหมกันไปเสร็จสิ้นหมาดเลยค่ะเปิดเส้นทางการค้าใหม่เลยนะคะ รัสเซียเองก็จะเป็นผู้ที่จะเป็นพี่เลี้ยงด้านพลังงานหลักให้กับจีนนะคะ ในการที่จะเดินหน้าก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านเศรษฐกิจของโลก ด้านพลังงานเนี่ยสำคัญมากๆเลย แล้วจีนเองก็ได้พึ่งพาพลังงานจากรัสเซียด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดท่อใหม่นะคะ ท่อก๊าซใหม่ผ่านไซบีเรียนะคะ จากรัสเซียมายังจีนค่ะ ซึ่งก็จะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการทำถนนทำสะพานนะคะ ข้ามแม่น้ำอามูค่ะ ที่จะเชื่อมระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งประชุมเส้นทางสายไหมกันไปนี่นะคะ ก็จะมีการใช้มองโกเลียนะคะ ในการที่จะเชื่อมระหว่างจีนกับรัสเซียเพื่อที่จะไปผ่านยูเรเชีย แล้วก็ไปถึงยุโรปด้วยนะคะ สำหรับเส้นทางสายไหม แล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ จะขึ้นไปทะเลเหนือของรัสเซียด้วยนะคะ จะขึ้นไปที่อาร์กติกด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโลกยุคใหม่ด้วยนะคะ ในเวลานี้การจัดระเบียบโลกใหม่เดินหน้าได้อย่างรวดเร็วมากมายทีเดียวละค่ะ ท่านผู้ชมคะ จีนเองก็มีบทบาทระหว่างประเทศนะคะ ในบทบาทของผู้นำโลกคนใหม่เนี่ยมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วจีนเองก็มีน้ำเสียงในการที่จะทำอะไรต่างๆก็ได้มากยิ่งขึ้นในเวลานี้ล่ะค่ะ ก็รอลุ้นกันอยู่นะคะ สำหรับการค้าจีนกับรัสเซียค่ะ ซึ่งก็ตั้งเป้าเอาไว้ปูตินก็ออกมาบอกว่าผ่านฉลุยอย่างแน่นอนนะคะ เกินมูลค่าที่ตั้งกันไว้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียนะคะ ที่เดิมเนี่ยก็เหนียวแน่นอยู่แล้วนะคะ ยิ่งตอนนี้ค่ะเหนียวแน่นยิ่งกว่าเดิมอีกละค่ะ